เปลือกมันแข็งเนาะครับเนาะเราต้องแบบ
แม่นลูก
ปอกๆออก
อืม แน่นดีดีบักฟัก
ไก่มันเป็นตาแซ่บขนาดหน้านี้มันแกงไก่เสื้อมาฟักคือเป็นโฮมจะแซ่บ
บักทันก็มีแต่หนอนแน่น
ลองเด้อพี่น้องปล่อยมันไหม้แซ่บๆๆๆเด้อพี่น้องมันมันไหม้โพดแล้วเราสิได้ฟ้าวอารมณ์ว่าบักฟักโพดนะครับ
เตรียมหม้อโพดกัน
ซิมเบิ่งบางอย่างแซ่บขนาดพี่น้องหอมหอมมาฟักมาจะนำเบ้าเอ โอ้เว้าเรื่องมันพี่น้องเราเอาหมาไปท่านวัดหมาแมวไปท่านวัดเพิ่นมีรับแล้วคู่มือนี่
สร้างเหตุ
เพิ่นเขียนไว้พร้อมได้บางวัดที่วัดนี้มีแล้วแมวกับหมาเพิ่นว่า โยมไม่ต้องจัดหานำมาถวาย ยังขาดแต่อิฐหินและปูนทราย <laughs> ทรัพย์ก็ได้เงินก็ดีแค่นี้แหละโยม สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยพอกำลังเอ็ดจังสิ พอเรื่องหมาแมวสันดอพี่น้องอัน เลี้ยงไว้และปัดบางเทื่อมันก็เกิดมัดเกิดเห็บเกิดเหม็นเนาะมันเลี้ยงหลาย รักษาไม่ได้กัดลูกกัดหลานประมาณนี้ครับพี่น้อง
ห่วยบ่ประมาณล่ะกัดจังซี่
ก็เลย <laughs> ก็เลย
กระดอกกระเดี้ย
บางคนเพิ่นว่าห้อยมีเอาไปถวายวัด <laughs> ห้อยเพิ่นพอแล้วซั่นเนาะเพิ่นบางวัดเพิ่นก็เขียนไว้เนาะที่วัดนี้มีแล้วแมวกับหมาเพิ่น โยมไม่ต้องจัดหานำมาถวาย ยังขาดแต่อิฐหินและปูนทรายทรัพย์ก็ได้เงินก็ดีแค่นี้ละโยม เมื่อนี้ว่าละแกงไก่กินแรงครับพี่น้อง
เราสิไปบวชแล้วเด้เราพยายาม
<laughs> มีท่านได้ไปดอกลูก <laughs> โอ้มีท่านได้ขึ้นว่าดอก
บ่มีข่าวไทยรัฐให้เบิ่งเด้อ
ซ้อมหนังสติ๊กก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้อง อ๋อนั่งฟังพ่อแม่เว้า
โทรศัพท์เราก็ซื้อให้ลาวตัวเนาะ
<laughs> ไปบวช YouTube ก็บ่ได้เบิ่งข่าวไทยรัฐก็บ่ได้เบิ่งนะ <laughs> ยามมื้อเช้าบ่แม่นว่าตื่นมากินกาแฟเด้อไปบิณฑบาต
เราอยากเบิ่งหยังเออ จั่งใดเราสิบ่ได้เบิ่ง
<laughs> อันนี้ก็เป็นผลไม้ยามว่างจ้ะ อ้ายพ่อน้องจอมกับแม่น้องจอมจัดหามาให้บักทันเลาออกหน่วยแล้ว
เรากินไปเลยบ่ต้องคิดว่ามันมีหนอนหรือบ่มีหนอนเรากินควบไปเลย
ออร์แกนิกเด้อจ้ากัดเข้าไปนี่เห็นหนอนเลย
แม่น อืมอ้า
<laughs> บ่ต้องย้านสารเคมี
อืม เราบ่ต้องแนมนำพร้อมครับ
มันเนาะเดียว
มันสิไปใหญ่อยู่ในท้องเราบ่พ่อ
หวานมันเนาะเดียวเลยล่ะ
กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ครับซายแซ่บแซ่บ
โอ๊ย มื้อนี้ทรายกินสองกะต่าแล้ว
คันคันมีแป้วนั่นจะมีหนอนทุกหน่วยดิ
อือ พ่อ นี่บ่มีแป้วก็มีหนอน
ฮะ บ่โอ้มันสุก
แม่น อือ หน่วยเขียว อั่น อ้ายจนได้ถามว่าสิเฮ็ดจั่งใด
มีได้เนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง ฟังสุภาษิตแล้วก็ที่หนึ่งเขาเด้นี่ เขาจู้หลวงพ่อกิน ว่าที่หลวงพ่อ เบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อน้อยซอยเดิม
เพราะว่าโอ้ยบ่ได้มักบวชพะนะครับ คันห่ามักบวชนี่บวชมาแต่น้อยแล้วเพราะว่าจริง
ยายว่าเจ้าสิตัดสินใจได้ตอนเจ้าได้เมีย
บ่
<laughs>
เข้าแล้ว
เอ้า
โอ้โฮ
เออไอ้คอนบ่
คนส่งแก๊ส
อืม
ไอ้คอส่งแก๊ส
บ่
แสดงว่าแม่ยายเผาไปซื้อแก๊สด้วยนั่นที่เราบอกนะ
ยายคือบ่เอา
ไอ้หยังนั่งสองถุงหนึ่งเจ้าของสิบ่กินบ่คือให้แต่ผู้อื่นเถอะ
บ่ เจ็บแอวยำมีได้สูง
ห่วย
มื้อนี้ก็ยันได้กินแต่มาฟักอยู่พี่น้อง จักไปยำทื่อไปเลยเนี่ยเนี่ยเผามาแต่สิเลย
ไปหยังล่ะแม่
ไฟออกกับน้องกุ้งเอาแก๊ส
ฮะ
ผมเอาไปเอาแก๊ส
ไปเอาแก๊ส
เปิด
โอ้เนี่ยโอ้ถ้าได้โชว์ไก่พี่น้องเบิ่ง <laughs> ตัวบักงามนึงพี่น้องข้าแต่ว่าผู้นั้นผู้นี้อยู่
เปิดเฮือนไว้ให้เขาบ่ล่ะนั่น
ผู้ใดพี่น้อง
เปิดเขายังข้าวเขาจะไปโรงพยาบาล
ซื้อมาจากตลาดห้วยเพิงครับพี่น้อง
เอามากินหมักทัน
ไก่มันเป็นตาแซ่บขนาดหน้านี้มันแกงไก่เสื้อมาฟักคือเป็นโฮมจะแซ่บ
บักทันกับมีแต่หนอนเด้แม่เอ้ย
ลูกสาวว่าเอามาแกงอีในหน้าพ่อก็ห้วยมียากแล้วว่าเดี๋ยวพ่อไปหาไก่ก่อนเด้อสนะ
เนี่ย คือแน่นแท้ มีสั้นเดียวตัวนี้
เอาเอาดากลง
ก็เลยไปได้อยู่ตลาดห้วยเพิงครับพี่น้อง
บ่เอาหัวลงเลย
เพิงใน
บ่เราพูดบ้าน
เพิ่งเนี่ยเราเราจัดเธอมาออล้อไหม อืมพูดอะพี่น้อง
แก๊สหมดบ่ยาย มื้อแลงสิไปฟังเสียงอีสานบ่
หนึ่ง สอง
บ่เว้ย
สามสี่ <laughs> โอ้ขอบคุณหลายๆเด้ออันผู้ขายไก่ก็ได้
ยังไง เออก็ดีแท้ท้องบ่แตก จะอยาก
หัวทันออก
แกงไก่เสื้อมาฟักพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆกับข้าวแลง
ถามหมอเอาสิผ่าบ่ เจ้าดันเจ้าสิไปผ่าออกหมอว่าเอาจัดการโรค
เหาะเป็นชิ้นเป็นอันก่อนเด้อพี่น้องอย่างละฟัก แต่ว่าคอกับโหมันฟักเสียหม้อแล้วล่ะครับ
น่ะ เห็นอีน้องแบม สามโล
ไปตามลอกตามลายมันนี่แหละ
บวก ออกมาอุ้มเต็มมือ
คันน้อยหลายก็สิอุ้มบ่
เออ มันน่าเลี้ยว มันน่าสวยแม่
สิแกงบักฟักมีสองเดือน
อ อันนี้คือฟักหัวแม่นบ่นี่ครับแม่ครับ
ว่าสิอันต้มมัน
แม่นฝากบ่าวแอเด่น
อืม
นั่นไปทางลูกสาวลูกสาวใช่ไหม ไปรับจากบริไปอันนั่นเพิ่นว่างนี่เพิ่นก็เลยมา
เปลือกมันแข็งเนาะครับเนาะ เราต้องแบบ
หน่อยก็ไป
แม่นลูก
เพิ่มมาฟักมันแข็งแล้วนี่นะลูก
อืม หอมแท้เด่น
ซ้อม เขามันตายมานอนพี่แบบ
หักศอกอีกเท่านึงเลี้ยวซ้ายหักศอกไปขันตรงไปไปเถียงหน้าลุงอี
อ๋อ ไม่เห็นโปรตีนแล้ว
ไกลอยู่ประมาณสองร้อยเมตรจากหันไป
มาถึงสาม
แน่นดีดีบักฟัก
แน่นดีบ่ยาย
แม่น
เออนั่นแหละมันครับ
ได้ไปห้องเราไปกินมันก็จะคอย
แนวตอนใหญ่อยู่เด้อ
<laughs> พ่อน้อยย้านเนาะ
กับว่าซืนบ่บาน อืมมันได้เป็นล่ะ
บ่
ของยายหวินขายไปกระจ้อยขายให้บักกันรุ่นนะเพิ่นว่า
ฟักขาไก่ก่อนเด้อพี่น้อง
คือกลางตองนี่
ทั้งคุยกับแม่ใหญ่เผาเนี่ยเพิ่นมาดินนำ
แล้วบ่ตำหูกน่ะ
บ่ไม่ต้องเรียก
<laughs> คุยเดี๋ยวภาษาชาวบ้านเดี๋ยวนี้ล่ะ
บอกให้เอาผักกะแยงไปใส่แกงหน่อไม้เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีสร้างคิว
พญาสร้างแล้วบ่มักเนาะ
ห่วยมันละแซ่บแต่
มีใครอีตู
ขามัน
ถ้าอีแม่ไปเก็บเรายัง
อัน
ซีบหน้าอึก
อยากหัวแตะเก่า
ใกล้สิแล้วแล้วแต่ว่าหังบ่ได้รักเทีย สุดหัวล่ะ
สีอิหยัง
สีฟ้า
อ่ะเรียบร้อยบาทนี่
ไม่ใช่เผาก็ได้ตัวแม่
ขั้นตอนต่อไปก็เป็นฝีมือยายปางแล้วครับพี่น้อง
กินนมไม่กินนั่นอยู่สองอาทิตย์พุ่นน่ะ น้องไม่แย่
โอ้ไก่เป็นตาแซ่บขนาดวะเหลืองอีเหี้ยเนื้องามขนาด
อันง่วนน่ะ
ไม่มันดู
หัวนมนิดหน่อยนะ
อืมไอ้แบบมันจัดอันนี้แล้วก็คอยเฮ็ดมันก็คือดูดคือนมนี่แหละ มันแยกแปรตาย
หอมอีหลีเนาะครับ
แม่นบักฟักหอมหอมเลย หน่วยใหญ่ก็หอม
ดอกนี่ก็อ้วนดอก แซ่บถ้ากินข้าวอ่ะเพิ่นหามซะได้ยังกินดีอันใดอ่ะ
อืม
โอ้ใส่หวาน แม่ใส่ไปออกลูกให้ใส่กินข้าวจี่จักปั่นแล้วเด้อนะ
ไปดองเตี้ยดองห้างเพิ่นว่าจังไดเนาะโอ้ยเรารวยเรามีสวนยางซั่นดอกเขาบ่ได้ทุกข์คือ
เพิ่นว่ากินข้าวจี่น่ะมันเจ็บท้อง
นี่จะสิรวยทุกข์
พี่ดอก มันบ่ได้ทุกข์คือพี่ดอก
อันรวยทุกข์กันแล้ว
เข็มจังไหมแหม
บักกีดังกับไปเบิ่งคอได้หลายมือ
นี่ครับพ่อน้อยแต่งที่แต่งทาง เรียบร้อยแล้วครับผม เอาดินมาถมไว้หม้องนี้ครับ ยามปลูกผักปลูกหยังมันจั่งสิน้ำจั่งบ่สิได้ไหลลงครับ ฝั่งทางพู้นก็ยายสมจิต ว่า อั่น สิลวกผักสิแกงผักกินแลงครับผม นี่แหละครับ มาเก็บเอา ยอดบักบวบ ไปแกงกินครับ ปีใหม่ผู้ใดอยากเฮ็ดเมนูไก่อบฟางครับ คันห่าบ่มีปี๊บก็ มาเอาบ้านพ่อน้อยซอยเดิมได้ ได้เด้อครับผม ให้ฟรีครับผม
ไปอยู่ทางเทิงพี่สิไปเคาะหยังทางลุ่ม
ปาดข้าวคือหลายแท้ครับแม่ครับ
จักแม่มาไว้ถ้าอุ่นกินลูก
จักเฮ็ดหยังแม่ก็ในเมื่อแม่เป็นผู้ควบคุมผู้เดียว
พี่น้องเอ้ยว่ามาหน่อยๆเนี่ยย้ายว่ามัน
พี่น้องเอ้ย
วานคนหมู่สิบหมู่ซาว
ติดมือ บางเธอกินข้าวเย็นซ้อนอยู่สองมือ
จะเว้าอย่าเว้าเท่ามันยังแซ่บ
นี่ล่ะแนวเลาสิไปบวชนะ
กันเว้าเรานะ มาหน่อยๆนึงแล้วว่ากันเว้า
เออ
เสือทางนี้แต่เข้ามาใหม่ก็โซติด
มื้ออื่นเฮาก็มีมา
ข้าวเย็นยังได้ซื้ออยู่
มื้ออื่นเฮาก็มีมามื้อแลงนะ
น่าพี่น้อยที่กินข้าวเย็นได้รู้
เออ
มื้ออื่นกินข้าวเย็น
อุ่นข้าวเย็นคือเขา
อุ่นกินมื้อแลงก็กินอันนี้นี่อัน
ทำเถอะ
เดี๋ยวเผ็ดส่ำใดก็ยุบเอา
ว่ามันได้ปางก็เป็นกุ๊กลูกสาวพี่น้องมันนี่ ถ่ายพิษวังคัน
เค็มเค็มหน่อยหน่อยเค็มเค็ม
เอา
ปลาแดกเน้นเลยปลาแดกอะนะ
สับนี้พอบรรลุเรือหลายพอ
จ้าใส่เอาลงไปก่อน อีกจักหน่อยก็ได้พอ
จังหน่อยเนาะจักสองหน่วยอ่ะพอแล้ว
ขอฝากมันหลาย <laughs> จ้า
<laughs> อย่าลูกเพชร ทำมาคิดทะลุสาวกันเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคบาน
เกียด
ตะไคร้ครับพี่น้องนี่ทุบตะไคร้
แกงไก่
แกงไก่ได้ปลามานี่แกงไก่เสื้อมาฟักเด้อนี่กำลังจะแกง
น่ากิน
อ่ะเอาเงินเจ้าหน่อยปะ
โอ้เพิ่นมาเก็บเงินสาว
มันตั้งไม่หมอน
ใส่ลงไปนี่ละลูกสาวเราไปโคก
แค่ไหนล่ะแข็งแรงดีอยู่
ทีนี้
เดี๋ยวเด้อมันสิลำผิด
ไปคิดไปเฮ็
กินได้บ่
เกลือ
ดเวียกหยังช่วงนี้เจ้าไปเฮ็ดเวียกหยังช่วงนี้
ฮะ
เกลือเด้อจ้า
ไปเฮ็ดงานอีหยังก่อนเขาให้ตำรวจนะ
โอ้งานสำรวจ
ผงชูรสจ้า
ตำรวจนี้แล้วก็สิตำรวจจปส
จปท
จังน้อยนี่ก็ได้สำบายดอกนี่ล่ะ
หวยตัวเป็นตาดี
ฮะ
ตัวเป็นตาดีเลย
เอา ก็ดีตัวได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิออก
เดี๋ยวครับ
อย่าฟ้าวให้ปรุงก่อน
มันไปสอบอยู่อันกรุงเทพสิขึ้นมามื้อแลงนี่ล่ะ
ฮะ
ไปสอบพูดอสม
ปลาแดก
เดี๋ยวนี้นะแม่
สามตรงครับพี่น้อง
แม่น
สอง
เพิ่นก็ยังไปอยู่โรงเรียน
สองครึ่ง
นี่ละพอดีลูกพอดี
ไป
อืม
นัวที่มาคิดอยู่พี่น้อง
บ่อยเด้สองเที่ยแล้วเด้
อืม ป้ามาดินนำก็เลยคุยเดี๋ยว
ไปเลยเดี๋ยวลูกสิขัวเองดอก
ถามเรื่องให้เรื่องนาเรื่องสวนไปแล้วเรากรีดยาง
เออไปคุยเลาโลด
โอ้ไฟคือลุกแต่ลูกแสดงว่าถ่านดิบเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> ถ่านดิบพี่น้องเป็นอันนี้แหละถ่านดิบ ขั้นมันลุกนะแสดงว่าถ่านดิบมันเพียงได้ชุกครับ
เจ๊ใส่หุ่นดีบ่
จ้าพอดีนานละ
ถ้าลูกสาวมาขลน
น้ำหนักขึ้นสามโลนึง
เอา
ของนี่โอ้ มันไปใส่แล้วเนาะ
เพิ่นจังได๋หมดแล้ว
โอ้ยสองขีด
ขัวเลยจ้ะ
คนยังไงน่ะ
ให้มันหอมแห้ง
อ๋อ ขีดได้หรองง
เอาใบมะกรูดจักหน่อยบ่ ใส่ใบมะกรูดนำจักหน่อย
อีน้องอีน้อง
ไก่เป็นตาแซ่บนะไส้เนาะ
แม่นจ้ะมันใส่ว่าไก่เป็น
อืมใช่ใช่กินข้าวเจ้าหรือข้าวดำครับ
เอาไปซื้อ
กินข้าวดำหรือว่ากินข้าวเหนียวครับ
อันนี้นะเฮาไปเบิ่ง
ข้าวเหนียว
โอเคครับ
ลูกมันสุก
เข้ากัน
โอ้ย เดี๋ยวรอให้ไส้ขัวก่อนนะครับ
ซุปอันแดงดิ้นเห็นไหม
โอ้
ตอนเขาไปเบิ่งอยู่
มื้อนี้
นี่น้องนั่น
ขอนแก่นนั่นแหม
กิน
น่ะหรอ
มื้อนี้เป็นแม่ศรีเรือนค่ะ
ฝีมือแม่ แม่ม่านครับผม
เรือนสามน้ำสี่
แต่ว่าหยังครับไส้
<laughs> เอา
ไป
กฎหลักการครองเรือน
มันก็เลยว่าจะ
เฮือนสามคือหยังครับ
ไปดอก
เรือนชาม
ถ้าเขาบอกเป็นผู้ช่วยเพราะว่างานไป
อิหยังเกาะเรือนชาน เรือนผม เรือนกาย
เลี้ยงกันเยอะ
น้ำ
สะอาด
เลยนะไป
สี่
สะอ้าน
สำรวจได้นี่แล้วก็ไปสำรวจจปสต่อ
น้ำสี่ น้ำใจ มีน้ำใจกับ
ไปยังว่าบ่ดีอยู่จักเทื่อ
ฝั่งแม่ พ่อปู่แม่ย่า
ฮอดแล้ว
คนทั่วไป
โอ้ยเขาเลยสิเปลี่ยนทีมใหม่คือเก่าล่ะปัง
น้ำคำให้เว้าม่วนม่วน
บ่เปลี่ยนคันเขาหาบ่ได้
<laughs> แล้วก็ อิหยังน้ำมือเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บ
เอออีกน้ำหนึ่งครับ
อีกอันหนึ่ง อั่น อิหยังน้ำเต้าคนสมัยโบราณเขาเจ้าเอา อั่น เตรียม อั่น อิหยังเต้าปูนไว้ให้ผู้เฒ่า มันสิ คันเรือนใดบ่เตรียมมันสิบ่งบอกว่าลูกสาวน่ะขี้คร้านจั่งซี้แหมจ้ะ
อื ม
เอ้า ตอนที่เรา อั่น แต่งงานเพิ่นก็ยังว่า
จำจำบ่ได้
คาอยากนอน
<laughs>
<laughs> หอมบ่
หอมบ่พี่น้อง
อิหยังหอมจ้า
อืม
ว่ามันขัวหมู
คือเราจะคั่วให้มันไหม้แซ่บๆๆๆเลยน่าจะบ่ได้เดะครับเพราะว่าเราจะเอาอั่น บักกะตูนไปคั่วนำพร้อมครับ
ฝากฝากฝาก พร้อมกันเลย
<laughs>
ผักหอมของประสาท
เพราะว่านะมันมันมันไหม้โพดแล้วเราสิได้ฟ้าวคะลนแบบบักฟักโพดนะครับ ก็ต้องแบบกากายจักหน่อย
อือ อืม เพิ่มความหอมแล้วจ้ะ ใส่น้ำมัน มันก็คั่วไก่ลงไปมันสิหอมนะจ๊ะ
น้ำนัวน้ำหยังมันสิแล้วก็ตอนไก่ความหอมบักฟักมันสิเข้าไปหมด
บางคนก็สิเอาน้ำใส่ให้ไก่ในนี้ก่อนแล้วค่อยใส่ชอบอะไร
เฮ้ย ไหวบ่ครับไส้ครับ
หือ
ไหวบ่
ไหว อีพ่อว่าให้ฝึกพาลูกเฮ็ดกับข้าวแต่อยู่ในท้อง <laughs> คั่วไก่เลยจ้ะคั่วพอหอมหอม ใส่น้ำเลย
ข่อยยอมใจเราอยู่เด้ แม่น ข่อยยอมใจเราอย่างบอกข่อยใจดี
เราก็ใส่น้ำพอแบบท่วมจ้ะ
บ่ค่อยเว้าค่อยจา แต่ว่าผู้ใดเว้าหยังเราก็บ่ค่อยฟัง
ประเมินก่อน
เอ้าแม่น แม่น แม่ประชุมนี่เราสิบ่ค่อยไปประชุมประจำเดือนเราประจำบนระดับตำบลเราบ่ค่อยไปเด้
จักหน่อยก็จ้ะ
เราบ่ค่อยไปแต่ยายก็เสียงาน บัดนี้อำเภอเราก็เสียงานเราก็บ่ไปบ่มีไผว่าอะไรเรา
รอมันเดือดสุก
เออ ข้อยก็เลยว่าเอ๊ะผู้
เปื่อยไปนำกันจ้ะบักฟักเราก็ให้มันใสสุกก็แปลว่าสุก
คือเรา คือ
เออ
ยอมใจเราที่ว่า
คันใสก็แปลว่าสุก
เราบ่ได้แม่นผู้ซอยตุนงานเพิ่นเลยก็ได้แต่เราแต่ว่าเราเก่ง ไอ้วันนี้ได้ผู้หญิงของใหม่ได้อเราเป็นผู้หญิงได้ป่ะนี่
ไปค่ะ
แม่นเราเอาผู้ชาย
น้องฟังเสียงหม้อฟดค่ะ
โอ้โฮ
เห็นหยังบ่ล่ะ
เห็นอยู่ครับไส้
นี่ค่ะ บักฟัก เริ่มใสแล้วค่ะ สุกแล้ว อย่าเอาเละหลายมันสิเป็นหยา
หอมอีหลีเด้พี่น้องบักฟักจากเมืองเลยครับ
ผักอีตู่จ้า
ใบบักกูดจะใส่หมดไส้เอามาเพื่อซื่อๆ
ใส่ก็แซ่บหอมแซ่บเราน้อยน้อยใส่แต่ใบผักหอม คันผู้ใด อั่น กินหลายหลายแหน่ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปจ้าพี่น้อง
โอ้สิบเมืองวังยาแซ่บขนาดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินแกงไก่เสื้อมาฟักพุ่นนะ แกงไก่เสื้อมาฟักยำหนาวหลังเขาแล้วโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องพุ่นนะหอมหอม มาฟักมาจะนำเบาแอ พ่อแอขอบคุณหลายๆเด้อครับเพิ่มมาฟักหอมมาแกงเสื้อไก่มาเด้อพี่น้องมากินแกงไก่บาดนี้ มาเด้อพี่น้องบาดนี้เทเสื้อสามแล้วเด้มันมีล้นบ่เนาะพ่อเบิ่งนี่ยันล้นอยู่เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวพอละเอาน้ำมันออกไว้ต่างหากสักก่อนกัก โอ้บาทนี่ไปเย็นน้ำมันออกไว้จักหน่อยสักก่อนสะดอกบางคันคาราเทลงเธอเดียวนี่ล้นแน่นอนวะนี่พอดีมับบาทนี่โอ้ยตอนกับน้ำคือสมมาดุลเถอะวะตอนสอดจุเนี่ยตอนสอดจูโก แซ่บๆพี่น้องบาทนี่
นี่ใส่บ่ได้เฮ็ดกับข้าวมาแปดเดือนแล้วเดะ
ฝีมือก็กินน้อยเด้นี่ครับ
อันนี้เราไปเฮอป้าจิตครับพี่น้อง เอาป้าไปสู่ลุงโถกินแรง แกงไก่เสื้อมาฟักหอมๆนี่ ไปไปกินข้าวป้าบัดนี้
ยุงมีบ่ใจ
มาเด้อครับพี่น้อง
บ่บ่แม่มันได้ลง
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับทุกมองทุกบอนแล้วครับมากินข้าวครับเนี่ยแกงไก่เสื้อมาฟักหอมห่วยห่วยอยู่
แก้วแมงดา
กับเจียวแมงดาหอมๆนี่เนี่ย
อืมฉันก็เป็นตากินข้าวบ่ทัน
น่ะน่ะน่ะมาแล้วค่ะ
อ๋อ
ได้อิ่มใส่ปวดเหนียว
แห้วไม่ดีแล้วได้ซิมบางไตมันนี่ละมันเนี่ย
แน่
โอ้ยตายอยู่นั่นแหละเห็นได้ใส่เหี่ยว
พอหน่อย อย่าเฝ้า เอ้านี่สิให้ชิม
อืม คือแซ่บเหรอ
นี่น่ะ ตลาดนะแม่
มาได้พี่น้องแซ่บแซ่บหอม
หอมบักฟักแม่นบ่เฒ่า
หอมทั้งไก่ทั้งมาฟักคู่แนว อืม เอารสใหญ่
ฮ้อนบ่เฒ่า
ว่าเอาก้นแล้วมีป้อยดีบอกก็ลองมึงตุ้นนะ <laughs> ป้อยพอใหญ่น้อย <laughs> แซ่หล่น
เว้าดีเนาะพ่อใหญ่ บ่ได้กินก้นนำ
เอาเลยยาย
มุมมัน เอา
<laughs> เอามีแต่ยำมีแต่นัดมันนี่เจ็บแหว
อืม คือมันดีค่ะ สิไปพ้อความปล่อยบ่เนาะบัดทีนี้
เป็นอะไร นาน <laughs> ขัดกว่าเก่าบาท
แซ่บพี่น้อง บักฟักอ่อนอยู่ดอก
แจ่วแมงดาพี่น้องนี่นะ
หอม แบ่งให้ไปกินบ้างหั่น
อืม หอมแซ่บเหรอ อืม
กินไปเลยเฒ่า
สุดยอดพี่น้อง แซ่บขนาดมาเด้อครับทุกคน แซ่บอีดีเลยลูก
เป็นไดพอฝีมือลูกในรอบแปดเดือน
แม่น ฝีมือมีตกตัวนี้
โอ้ฉีดน้ำปลาอยู่สามเที่ย
โอเคโอเค
ข้อยเหลียวเบิ่งอยู่พากันซิม
มีเป็นเพอว่าแต่แซ่บ
ซิมแล้วซิมอีกโอ้จั่งใดน้อมื้อนี้
มันจางเนาะขันจางก็ต้องเสิร์ฟน้ำปลา
เน้นปลาแดกแม่ลูก
อื ม
ปลาแดะถึงนะได้ใหญ่
แม่นแล้วแม่บักฟักมันหลาย
เออแม่น
มันเลยปรุงบ่
ตับอ่อนบ่อน
มันได้ตอนหนึ่ง
แห้วไม่ดีแห้งถือตับอ่อนฮะ
ปิ้งปลาทูเด้อจ้ะทาง
สวัสดีครับพี่น้อง
กินกับข้าวฝีมือซะ
น่ะยุง
ยุงบ่ใหญ่คือตัวใหญ่
แม่นพ่อ
แม่น
อืม
ยุงรำคาญ อย่าให้มันกัดนะเดี๋ยวเป็นโรคเท้าช้าง
สูสีแมงห้นโลดเว้ย
แม่น ตัวเดียวนั่นล่ะ
อืมหอม
คันได้บักฟักหอมนี่แซ่บเลยจ้า คันบักฟักบ่หอมก็ทำใจจักหน่อย
เนี่ยอันในมันเก็บไว้อยู่บ่ใช่
โอ้ยไปปลูกบ่เห็นได้
ไม่รอบนี้ละตะไว้ถ้าปูเดือนหก มันเธอมันมันเท่าอ่อน
ถังขยะ
กอง
ไม่แม่นเผื่อดอกเฮาตะสองสามมื้อไปปูมันมันมีท่านได้อายุของมัน
อืม มันไปเก็บเอาพุ่น
อืม
<laughs> เห็นทั้งในทั้งเปียก
ว่ามันจะหันแล้วเนาะพี่น้องห้านั่นก็ แนะนำมาในเด้อครับในมาฟักเนี่ยเก็บไว้สักก่อนบ่
ส่วนมากเฮาโยนไปแม่เฒ่าเดี๋ยวมันก็เกิดเองนะ
จากแล้วเอาไปว่าน
พ่อก็หว่านใส่ขี้ดินใหม่นี่โลดเปหยัง
เนี่ยเอาไปขุดปุจับเจอได้อยู่สวนประมาณสามสิบกว่าหลุมแล้วลูกมีเกิดมีท่านเกิดจักหลุมอยู่นี่
เฮ็ด เฮ็ดจบเจือโพดมันเลยบ่เกิด
<laughs> พอเกิดขุดยงดินนั่นก็เสียบลงเสียบลงแต่ว่าในมันมันก็ตะแดดได้สองสามมื้อ
มันมักไปเกิดนำป่านำดงรกรก
พุ่นน่ะยามฝนมันเกิด
พ่อก็เลยมาวิเคราะห์ว่าเออเฮา พอเฮา ผ่ากินเนาะมาแกงกินแล้ว เอาในไปตากแดดไว้เดี๋ยวนี้เดือนเดือนสิบสองเนาะเดี๋ยวเฮาปีใหม่
อ่าเดือนหนึ่งแล้ว
ฝนลงเดือนสามเดือนสี่เฮาก็จังค่อยไปปลูกตอนนี้เดือนห้าเดือนหก
สิเดือนสองแล้วตอนนี้
อ๋อมันก็เดินในปฏิทินมันเป็นเดือนสิบสองได้ล่ะ
เวลาผ่านไปเร็วคักเนาะ
อืมสิบสองธันวา
คราวเดียวก็ปีใหม่อีกละ
เออนี่ก็ปีใหม่ละเฒ่าไปอีกปีละ
บอกเราขอกินนั่นจะครับมันได้ครับ
จ้า มีหลายหน่วยอยู่
อ้าวพอดีเป๊ะครับแม่ค้า
ขอบคุณหลายหลายเด้อแม่ค้า
แม่ค้าหวยเผิ่มันมานี่ครับ มาแล้ว
ฝากไข่บักอ้อล้อมา
เราเว้าม้วนม้วนเราเว้าน้อยๆว่าค่อยๆ
เลาคิดฮอดแท้เดะ
เราเป็นแต่คนเจอดีนะเบิ่งจะเบิ่งลักษณะท่าทางหน้าตา
ว่าไม่ได้เด้อเฒ่า เวลาเลาใจร้ายขึ้นมา
ไม่ละเราเราเป็นคนใจดีเติบ
ใจดีก่อนซื่อซื่อเด้อ
แต่ว่าไก่เลาแซ่บแซ่บเดะ
ดีก็ดีน้ำรถนะ <laughs> พอคบเรามานี่ก็มันงั้นเป็นสองปีแล้วบ่ลูกไปซื้อไก่น้ำเราอยู่นี่
บ่ว่าสองดอก
สี่ปีไสมาอยู่บ้าน
แต่เรา
อืม
เราสิกินไก่นำเลาเดะ
จนเรา จำได้เนาะ
จื่อได้ล่ะเนาะ กูก็ฮอดจื่อเจ้า
โอ้ย แซ่บครับพี่น้องแกงไก่เสื้อมาฟัก ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับมื้อนี้กินแกงไก่เสื้อมาฟักครับทั้งหอมทั้งแซ่บขอบคุณครับผม
ค่ะ
จำเจียวแมงดากับเสร็จแล้วครับทิปเข้าได้เที่ยวปิดเที่ยวเปิดมันล่มครับพี่น้องเขาแห้ง